ตึกถล่มสอตึ๊ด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 สะท้อนหายนะ เมืองไทยเออ ทุกคน ทุกคนคงจะเห็นตึกถล่มตึกแห่งหนึ่งนะ ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ เออ มันหายนะของบ้านเมืองเราเลยนะ คือแพลตฟอร์มหลาย ๆ แพลตฟอร์มเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์หรือคนดังหรือคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยออกมาบ่นระนาวเลยนะแบบว่าโอ้โห จะทำกันไปได้ยังไง กินกันไปได้ยังไงขนาดนั้น คือจนถึงทุกวันนี้ผ่านมาจะสองอาทิตย์แล้วเนาะจะสองอาทิตย์แล้ว เรายังยังไม่เจอใครที่จะแสดงตัวออกมาว่าเฮ้ยขอโทษครับคำขอโทษไม่มีจากหน่วยงานไหนเลย จากบริษัทไหนก็ไม่มีจากใครไม่มีใครออกมายืดอกเลย แล้วก็ไม่มีใครมายอมรับว่าสเปคมันไม่ได้มาตรฐานเหล็กมันไม่ผ่านเกณฑ์มันโดนสวมสิทธิ์มันโดนจดมกแบบสวมสิทธิ์มันโดนปลอมลายเซ็นวิศวกร ไม่มีใครออกมาขอโทษตรงนี้เลย แล้วที่สำคัญคือตอนเนี้ยคนเนี่ยกำลังขุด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  ไปรื้อซากที่ตึกถล่มเนี่ย มีแต่อาสากับหน่วยงานรัฐ ไม่เจอบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการสร้างตึกนี้เลย โอ้แต่ที่แปลกไปกว่านั้น คือแบบลดสเปค ห้องลิฟต์ลดสเปค อาคารลดสเปคเหล็กได้ แต่ไม่ลดสเปคเก้าอี้ห้องผู้บริหาร ไม่ลดสเปคฝักบัวห้องอาบน้ำผู้บริหาร โอ้โหสเปคสูงลิ่วเลย ราคาสูงโดดอย่างที่ใครๆก็รู้กัน โอ้โห มีอยู่เพจเพจหนึ่งนะเขาลงเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไปแถว ซี เจ มอเนาะไปธุระบังเอิญไปจอดรถอยู่ชั้นสี่เขางงว่าเอ้ยทำไมคนจอดรถอยู่ชั้นสี่เพียบเลยวะ เขาก็ลงไปดูบอกโอ้โห เขาเหม่ออยู่แป๊บนึงแล้วบอกว่า เจอกองดินกองอิฐกองเหล็กอ่ะที่ตึกถล่มอ่ะสูงขึ้นมาถึงชั้นสี่นะเป็นใหญ่มากเลยเขาบอกว่าโอ้โหแบบนี้จะกู้กัน จะค้นจะรื้อจะย้าย ไอ้ซากปรักหักพังเนี่ยนานเท่าไหร่วะเนี่ยกว่าจะเสร็จ แล้วคนเนี่ยก็บ่นมันเสียระนาวเลยว่า เฮ้ย เราเป็นประชาชนเรารู้ทั้งรู้คุณรู้ทั่วประเทศแต่เราจะเอาผิดใครไม่ได้เลยเหรอแบบเฮ้ยเราเกิดมาเนี่ยเพื่อมันเป็นเครื่องจักรผลิตเงินให้กับผู้มีอำนาจผู้ที่แบบได้ขึ้นเป็นข้าราชการระดับสูงให้มาทำอย่างนี้เหรอ คือเราเราทุกคนต่างรู้ทั้งรู้ว่าเฮ้ยเหตุมันเกิดแบบนี้มันมีผลกระทบแบบนี้แต่เราทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่อ๋อเออรู้แล้วแล้วก็ ลงเนี่ยเหรอแบบโอ้โหคนโกรธแค้นกันเต็มโซเชียลเลยนะ แบบไม่เข้าใจว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรกับบ้านเมืองเราอะแบบ แล้วถ้าเหตุการณ์นี้นะดังขนาดนี้ดังไปทั่วโลก ไม่สามารถลงผิดลงดาบใครได้นะหมดแล้วประเทศไทย มีแต่คนอยากจะแสวงหาอำนาจขึ้นมาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีอำนาจในส่วนราชการแล้วก็มาโกงกินมาทำอย่างนั้นนะทำอย่างว่าแหละ แล้วประชาชนรู้รู้แล้วไงก็ทำอะไรกูได้ก็คงเนี้ยเห็นตัวอย่างมาแล้วไม่มีใครผิดไม่มีใครโดนลงโทษก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเออ อะไรกันก็ไม่รู้ เนาะเพราะวันนี้ก็ฝนตกแรง แต่ก็ทนไม่ไหวอยากจะอัดคลิปเหมือนกันอ่ะผมก็รู้สึกเหมือนกับทุกคนแหละแบบว่าเฮ้ยอะไรวะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แล้ว เอ่อ ส่วนเกี่ยวข้องของบริษัทผู้รับเหมาบริษัทนั้นนะ ไม่ยอมรับผลการตรวจ ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด อ้าว ก็คิดคิดคิดอีกมุมดิถ้ามึงไม่ผิดตึกอื่นทำไมเขาไม่ถล่มอ่ะ แผ่นดินไหวตั้งแต่พม่าห่างไกลมาจนถึงตึกที่ว่าเนี่ยเจ็ดร้อยแปดร้อยกิโลรวมๆเกือบพันกิโลในกรุงเทพไม่มีตึกไหนถล่มเลยมีตึกนี้ถล่มเลยถล่มอยู่ตึกเดียวอ้าวแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดปกติเลยอ่ะ มันจะถล่มอยู่ตึกเดียวได้ยังไงผู้เชี่ยวชาญวิศวกรนักวิชาการต่างแถวมาวิเคราะห์ว่าอย่างโน้นอย่างนี้ ออกเพจหลายๆเพจเขาเอาสเปคมาดู มันมีการแบบเอ่อไม่ชอบมาพากลมาตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ตอนนี้เรายัง ไม่รู้เลยว่า สรุปแล้วหน่วยงานนั้นๆน่ะผิดอะไรบ้าง ผู้บริหารหน่วยงานนั้นๆผิดอะไรบริษัทผิดอะไรเรายัง ไม่ได้รับ ข้อยืนยัน จากส่วนใดๆเลยทั้งสิ้น ถ้าเหตุการณ์นี้นะโอ้โหมันผ่านไปแบบเงียบๆอ่ะจบแล้ว ประชาชนคนไทยเนี่ย เขาเขาคงสิ้นศรัทธากับ ระบบกระบวนการยุติธรรมและทุกๆระบบแล้ว ไอเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นลูกหลานคนมีอำนาจนะ มันเหลืองเลยแหละบอกโอ้โห ตึกถล่มดังทั่วโลก ไม่ติดคุกไม่มีใครผิด กูตั้งใจเรียนหนังสือใช้เส้นใช้สายพ่อแม่ไต่เต่าเต้าระดับใช้เส้นตัวเองอะเอาอกเอาใจนายหน่อยขึ้นไปเป็นใหญ่เดี๋ยวกูทำมั่งมันจะต้องมีคนที่คิดอย่างนี้อีกเยอะ เชื่อป่ะบอกโอ้โหไอ้พวกนี้กินกันขนาดนี้ยังรอดต่อไปเดี๋ยวกูกินมั่ง มันจะมันจะขนาดนั้นเลยนะโอ้โหยิ่งพูดฝนยิ่งตกแรงอ่ะทุกคน ฝนฝนตกบ้างไหมบ้านอยู่ไหนกันมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ คือแล้วแบบโอ้โหต่างต่างฝ่าย ที่แบบว่ามีสื่อโซเชียลในมือต่างก็แฉข้อมูลเอาข้อมูลอันนั้นอันนี้ออกมา มันก็ยังยังไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นเป็นรูปเอ่อเป็นรูปธรรมแถมข้าราชการบำนาญบางบางท่านนะครับเกษียณไปแล้ว มีข้อมูลดีๆที่สามารถเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนกับเลือกที่จะลบ ออกจากเพจ เฟซบุ๊ก ของตัวเองออกจาก เฟซบุ๊ก ของตัวเองออกจากแพลตฟอร์มโซเชียลของตัวเองลบย้อนไปถึงปี สองพันสิบหก ไม่มีข้อมูลอะไรเลย ก็คิดดู ตัวเองเกษียณแล้วเอารักองค์กรมั้งคงจะรักองค์กรน่ะไม่อยากให้องค์กรเสื่อมเสียลบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ออกหมด เออ ไม่สนใจว่าเออประชาชน จะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่ไม่รู้องค์กรกูเว้ยกูรักองค์กร ลบข้อมูลออกเว้ยเดี๋ยวองค์กรกูเดือดร้อนโอ้โห มันเป็นซะอย่างเนี้ย เออมันเป็นซะอย่างเงี้ยแหละ เออจะทำไง ยิ่งแบบ แล้ว ผ่านไปผ่านมาแผ่นดินไหวก็เริ่มมีที่กระบี่เนาะ แล้วก็มีเหตุการณ์ตึกร้าวตึกโน่นตึกนี่โอ้โห ประเทศไทยเนาะ อะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอโอ้โห คือแบบ บางทีนะผมอยากจะวอนขอคนที่มีอำนาจนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับกราบนะครับบอกว่า เห็นอกเห็นใจคนตัวเล็กๆหน่อยเห็นอกเห็นใจคนที่เขาสูญเสียหน่อยถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณเป็นญาติพี่น้องคุณคุณจะรู้สึกยังไง คุณไปลดสเปคตึกอาคารไปลดสเปค วัสดุในการก่อสร้างแล้วมันมีอุบัติเหตุขึ้นมา คนที่เขามาทำงานเขาบางทีเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวเขาหนึ่งคนเขาเลี้ยงอีกหลายชีวิตอ่ะ มันเท่ากับว่าครอบครัวเขาล้มละลายพังพินาศเลยนะเฮ้ยมันแบบเออต้อง เห็นแก่ความเป็นมนุษย์หน่อยอ่ะเออโอ้ ฝนก็ ตกยิ่งแรงเข้าแรงเข้าเนาะ โอ้นะแบบ คือตอนเนี้ยอยากให้ ประเทศไทยนะ ระบบกระบวนการต่างๆเนี่ย ลงโทษเจ้าหน้าที่ ลงโทษคนกระทำความผิดให้มันเข้มข้นได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจีนเนี่ยเออประเทศไทยคอร์รัปชันมันจะลดน้อยลงเลยนะ แต่นี่ถ้าเกิดว่าเราหละหลวมอ่ะมันก็จะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ทุกหน่วยงานเดี๋ยวค่อยดูสิ ตึกถล่มมีแล้วเดี๋ยวต่อไปจะมีอะไรอีกมีแน่นอนถ้าเรามามัวแต่ลดสเปคการจัดซื้อจัดจ้างโอ้ใช้ของแพงเกินไปแล้วแพงเกินแล้วมาลดสเปคอีกอ่ะ พังที่นั่นพังพังพังแน่โอ้ยฝนเริ่มสาดแล้วโอ้ยใครมีข้อมูลอะไรเด็ดๆก็มาบอกกันบ้างนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ สำหรับวันนี้ก็ทุกคนก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ใครมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจที่ข้อมูลเด็ดๆมาคอมเมนต์บอกมาหน่อย แปะข้อมูลไว้กันหน่อยหรือถ้าผมพูดผิดอะไร ประโยคไหนนาทีที่เท่าไหร่ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าตรงนี้มันผิดนะครับโต้แย้งได้นะครับร่วมด้วยช่วยกันแต่ถ้าถ้าวันนี้คลิปนี้ มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ด้วยความที่มันอัดอั้นตันใจเนาะเราก็เป็นคนหนึ่งที่เสียภาษีเราต้องมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยมันเหมือนไม่ไว้หน้าประชาชนคนตั้งใจทำงานเลยนะ คนระดับเราเนี่ยทำงานกันหามรุ่งหามค่ำเสียภาษีปีหนึ่งตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่ มาโดนละเลงเล่นโอ้ ละเลงงบประมาณกันอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้มันรู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบเกินไปเนาะสำหรับวันนี้ก็เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเออ สำหรับที่นี้ก็ลากันเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ